คุณแม่หน่อย หนูขอสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยนะคะ ค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
บุญช่วยฉันคำค่ะ
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะแม่
ช่วยค่ะ
อ๋อบุญช่วย คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
อายุ68ค่ะ
โอ้โห คุณแม่ชอบเพลงอะไรคะ
โอ้ยายก็ชอบเพลงซิ่งๆนะ
ชอบ นี่ลูกมาเที่ยวปะคะ
ไม่ยายชอบเพลงมันๆลูก
อ๋อ คุณยายชอบแดนซ์อ๋อต้องค่ะ ชอบเต้นกันต้องอยู่แฮชแท็กเดียวกับป้าแจงป้าแจงคนชอบเต้น คุณยายชื่ออะไรนะคะ
ช่วยค่ะ
คุณยายก็ต้องแฮชแท็กคุณยายบุญช่วยชอบคนชอบเต้น ใช่ไหมคะ น่ารักมาก ขอเสียงปรบมือให้คุณยายช่วยหน่อยจ้าคุณยาย ขอบคุณค่ะ หนูเห็นคุณยายยืนโยกอยู่พักใหญ่แล้ว หนูก็เลยต้องมาสัมภาษณ์หน่อย เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงเร็วๆบ้างนะคะ เนี่ยข้างหน้าที่ยืนข้างหน้าหนูทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวถ้าหนูร้องเพลงเร็วจะเต้นไหมเนี่ย หนูว่าแล้ว เพราะว่าเพลงช้ายังเต้นได้เลยว่าแจงอะ หนูก็ว่าอยู่ แต่ว่าถ้าเพลงเร็วหนูว่าหนูไม่หนูหายห่วง เนี่ยข้างหน้าหนูว่าที่ยืนยืนอยู่เนี่ยรอเพลงเร็วใช่ไหมจ๊ะ ลุยเลยถ้างั้นนะเพลงเร็วๆเลย เปิดด้วยเพลงเร็วๆเพลงนี้เลยค่ะ ดวงตาดวงใจจ้า จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียงสะท้อนอะไรยังติดตาทับยังตรึงใจกับคู่เราเคยรักใครแสบสาบซึ้งวิวาเธอคือดวงใจฉันมันดีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดถึงหน้าเสียงสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายฝากไมตรีมามัดใจ ใจกลับอิ่มหลงไหลในชายหนึ่งเต็มสวง มีหนึ่งเธอดุจดังไม่ดีทุกปวงเป็นที่สุดแห่งปวงเกินเทียบสิ่งใด เธอหนึ่งพบรักเธอผู้แสนยิ่งใหญ่รักเกินใจอดทนไม่รัก จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ จะเสื่อมสูญบนบังบัววิไลคิดชื่อศักดิ์ศรีสมใจไม่เปลี่ยนใจมอง จะเฟื่องฟูอยู่บนบัลลังก์สีทองคงมุ่งประสงค์สมถึงรักอยู่เพียงใด มีเธออยู่แสนสองพร้อมสุขนิรันดร์คอยรำพันรักที่เธอล้นใจเต้นด้วยจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดนิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ต่อเลยจ้า